สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เกษตรกรภาคเหนือวอนเพื่อไทยดันนโยบายเพิ่มรายได้ให้ผู้ปลูกลำไย สภาอาชีพเกษตรกรสมาชิกเกษตรกรผู้ปลูกลำไยภาคเหนือ8จังหวัดพบพรรคเพื่อไทยขอสานต่อนโยบายเพื่อชาวเกษตรกรลำไยมั่นใจเพื่อไทยคือความหวังพาเกษตรกรพ้นทุกข์ขายสินค้าเกษตรไทยออกไปทั่วโลก วันที่ 13 มิถุนายน 2566 นายมานพ จินนาตัวแทนสภาอาชีพเกษตรกรกล่าวว่า นโยบายเพิ่มรายได้เกษตรของพรรคเพื่อไทยสร้างความหวังให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ สำหรับสมาชิกเกษตรผู้ปลูกลำไยภาคเหนือ 8 จังหวัด เราได้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารผู้นำและสมาชิก 200 คน เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา สรุปปัญหาและความต้องการคือการประกันไว้ซึ่งสิทธิของเกษตรกรชาวสวนลำไยที่จะได้รับความคุ้มครองมีความมั่นคงและได้รับความเป็นธรรมในระบบการผลิตลำไยคุณภาพนายวิสุทธิ์ประธานคณะทำงานนโยบายการเกษตรกล่าวว่า ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พรรคเพื่อไทยเป็นที่พึ่งที่หวังของเกษตรกรไทยยืนยันเราจะทำงานหนักไม่หยุดจนกว่าพี่น้องเกษตรกรจะพ้นทุกข์ยากซึ่งสาเหตุแห่งทุกข์ยากข้อแรกขณะนี้คือลำไยขายไม่ได้ราคาต้องถูกขจัดไป ปีนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประมาณการผลผลิตลำไยอยู่ที่ 1.03 ล้านตันใกล้เคียงกับปีที่แล้วโดยผลผลิตจะออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนซึ่งน่ากังวลใจเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับปัญหาลำไยล้นตลาดซึ่งเราพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นกระทู้สอบถามถึงขั้นหอบลำไยเข้าสภาแถลงข่าวประท้วงรวมทั้งเสนอวิธีการ เพื่อส่งสัญญาณถึงรัฐบาลผู้มีอำนาจเตรียมการรับมือปัญหาล่วงหน้าแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีรูปธรรมที่ชัดเจนเพื่อจัดการปัญหาแต่อย่างใด สำหรับพรรคเพื่อไทยความเดือดร้อนของเกษตรกรคือความเดือดร้อนของเราการรับมือปัญหาลำไยในระยะเร่งด่วนทำได้ทันทีเร็วที่สุดคือใช้การต่างประเทศเพื่อการค้ามองหาโอกาสใหม่ มองลู่ทางใหม่ไปยังตลาดต่างประเทศยังมีความต้องการลำไยอยู่อีกมากเช่นตลาดเอเชียใต้อินเดียบังกลาเทศและตลาดอินโดนีเซีย เพียงรัฐเจรจาหาตลาดและแก้ปัญหาอุปสรรคเพื่อการส่งออกเท่านั้นส่วนระยะกลางและระยะยาวการจัดการมาตรฐานสินค้าและการแปรรูปไปถึงขั้นการสกัดสารสำคัญจากลำไยคือวิธีการยกระดับราคาลำไยอีกหลายเท่าตัว เราทำงานเกาะติดพื้นที่จนรู้ว่าสถาบันการศึกษาทำแล้วเอกชนพร้อมแล้วแต่เรายังไม่ไปถึงไหนเพราะไม่ถูกส่งเสริมผลักดันอย่างจริงจังด้วยรัฐบาลที่ใส่ใจเท่านั้นประธานคณะทำงานนโยบายการเกษตรพรรคเพื่อไทยกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ